ซ้ายทางซ้ายทางซ้าย เออ อะไรวะเนี่ย ถุงมือเศรษฐี ใช้เงินครึ่งหนึ่งโจมตี จะทิ้งหรือจะเอาแทนที่รีบเลือกอย่า
แทนที่จะ
อืมตากูเดินแล้ว ขอหกหกหกสามแมง
ค่ะ ลาก่อย
ตก เอาเฮ้ยอ๋อไฟไฟกัน เอาอะไรดีวะ
ลาก่อย
ไม่เอานี้
อย่าไฟหนูไม่อยากคิด ไม่ชอบไฟ
เย็ดเคกูชนะเว้ยหรือเปล่าวะ เออชนะ
เดี๋ยว part ต่อไปจะจะสอนการย้ายเซิร์ฟนะคะ
ได้ครับแต่เออเดี๋ยวไม่เกินยังไม่เกินยังไม่เกิน อย่าสปอยนะ
ไม่หนูไม่ช็อตเนาะ
ไม่ช็อตไม่ช็อตอย่า spoil นะ
เย่
อ้าวไอ้เหี้ยนี่แม่งเดินกลับไอ้สัตว์ไฟกูแล้ว อืม
ก็เห็นพี่เลือดน้อยมั้ง
ไม่เป็นไงล่ะ
อ้าวคนเลือดน้อยนี่หว่า
โดนโดนโหกูขอล้างแค้น เป็นไงกู เอช พี เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมแล้ว
ชัยชนะไม่เกิด เย่ไม่ใช่ละ
อืมอืมอืมเรามีการ์ดเด่นไหนเอาออกมาอย่างเดียวครับตอนนี้
อ๋อ
อ้าวไปไหนไปเอาเงิน
ค่ะ
ตาน้องน้องน้องไม้
ตาฉันเหรอ
ได้สาม ถ้าถ้าไปสามฝั่งซ้ายก็ไปต่อสู้ใครสักคนเนี่ยแหละ เอาตกภูเขาซะงั้น
ตกลง
เราจะไปเฮ้ยกุญแจ
เย่
เฮ้ยกูจะตีเด็ก หก ไปตีเด็กแป๊บ
กุญแจไปทำอะไรได้อะอยากรู้แค่นี้แหละ
เอาไปเปิดประตูทางเข้าได้เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
หนึ่งสองกูมาทางนี้
ได้อะไร
เอ้ยทอยได้หนึ่งครั้งเป็นไงล่ะ
อืม
หกเว้ย ยังไงดีวะ
จำจีผลไม้แตงไทยแตงกวามะขุนน้อยหน่าซุปตามังคุดมังคุดลำไยมะเฟืองมะไฟ
ไปไหนอีกอะ
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโช
กูตีเด็กกูตีเด็กตีเด็ก
เพียว ตีใครอะ
ไม้นั่นแหละ
อ่าใจร้าย
ตีเด็กกูจะตีเด็ก ไม้ทางชนะพี่หรอกเออจะ
ไม่มีทางชนะค่ะ
เออ กูโดนเอง
ชนะขาดลอย
ลบไปสิบไม่เป็นไรเขาไม่เสียดาย
จ้ะ
ได้หกพี่ไปไกลสุดแต่ไม่มีกุญแจรู้สึกเสียใจเดี๋ยวกูจะไปเล่นเกม
แต่หนูมีกุญแจนะ
พี่จะไปเล่นเกมเอากุญแจมา
เฮ้อ
เงินมีอยู่หนึ่งร้อยบาท
อืม
ไปแล้วครับตอนนี้ใครกับใครไม่รู้ ว่า มีใครเนี่ยใครไม่รู้แต่เวลอะไรวะ
เฮ้ย บอกเขาดีไหมเนี่ย
ว่า อัดอยู่ เฮ้ยมันไม่เดินวะ เลือกอยู่ซ้ายขวาบน เฮ้ยมันเล่นเกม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 
อ่า
มันเล่นเกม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 เกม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 
ยังไงอะ
เล่นเกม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 กดเลขปกกดย้ำย้ำกดย้ำย้ำกดย้ำย้ำ กดย้ำย้ำกดย้ำกดย้ำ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 ไปแล้วไปแล้ว กูอยู่ไหนวะ ที่หนึ่งใครวะ เอ้าไม่ใช่กูกูที่สองเฮียรู้สึกร้องไห้ มันเอากุญแจไปเลย
เออ
เพื่อลบไปยี่สิบเฮ้ยมันไม่ได้กุญแจว่ะ
ช่างแม่งค่ะ เราถ่ายอยู่อีอี แม่งก็มีใครตอบ
สาม พี่รู้สึกว่าไอคนที่ชื่อ M M O A O R Y อ่ะจะตายนะเลือดน้อยสุดแล้ว
เฮ้อ
ไปแล้วฮะตอนนี้น้องไม้ เออเฮือชนะหรือเปล่าเออชนะ เนี่ยได้
เย่
ไปปล้นของเขามาด้วยถอยกูไปเล่นเกมหก
เฮ้อ เป็นไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เด็กนะเว้ย ไม่ใช่แล้ว
สามสี่ห้า หนึ่งอืมได้เงินห้าร้อย ไม่มีกุญแจก็มาไม่แดกไอ้เหี้ยต้องมีกุญแจ กูต้องคว้ากุญแจมาให้ได้
หนูมีอ่ะ ฮะ
ต้องต้องตีเด็กให้ตายแล้ว เอ๊ะอะไรเนี่ยอ๋อร้านค้า เออใครทัก ได้มา น้องแบมทักมา
ว่าพี่แบม อะไรอ่ะ
พี่แบมบอกให้สมัครสกายให้หน่อยจะเล่นในโทรศัพท์
อ๋อ ให้โทรมาเลย
เล่นไม่ได้แบมไม่ได้อยู่นี่แล้วแบมอยู่กรุงเทพไม่มีคอมจะโทรมาไม่มีเน็ตด้วย
เจริญค่ะ อือฮึ โอ้ยละเนาะ เย่
ดูไม่ได้ อ้าวตากูแล้ว
ฮะ ลาก่อย
เท่าไหร่วะ หนึ่ง ขวาและใช้ดีทางนี้ดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายดี
แล้วเนี่ย คำสาปแห่งความตายผู้เปิดเจอกาเบนจะถูกทำให้ตายและพลาดกลับไปยังจุดเริ่มต้นไอ้สัตว์
คำสาปแห่งความตาย
ตายเลย กูอยู่จุดเริ่มต้นเลย เอาถ่ายรูปอยู่อีอี ตายเบย มีความรู้สึกเสียใจ
มีความรู้สึก ดีใจ เมื่อไหร่ อาจจะช่างแม่งเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อค่ะ มันเลย เพิ่งมาเห็น
กูตาย
ช่าง ช่างแม่ง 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 อาจจะ เขาท้าเราหรือนี่
ก็เจ้ามีกุญแจเป็นที่หมายตา
แต่ยังไม่ตายจ้ะ
แต่กูตาย เออ จะไฟกับใครหรือ อย่ามาไฟกับเรานะเราตายแล้ว
ไม่ไฟได้ปะ
ต้องได้ต้องไฟไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเตะนะช้าไปอ่ะ
เขามีดาบดีแน่เลย
อ่าแป๊บหนึ่ง
น่านว่าแหละ
ถ้าเคนี่ชนะทุกอย่างอ่ะ หนึ่งตากูหยุดพักหนึ่งรอบไอสัตว์
ค่ะ บ๊ายบาย
นั่งร้องไห้แป๊บ
ลาก่อย อืม
ทำลาย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เยสเคโดนลบหนึ่งร้อย
ใคร
ไอ้แค่นี้หรือเปล่าวะ เดินสอง
อืม
ขวาไหลซ้ายดีไปขวา
ขวาลายไฟดี
มันสำรวจด้วย เจอเจอลุงคนหนึ่งไฟกันแล้ว มันแพ้นั่นจริงๆด้ว่ย
เย
แม่งแพ้
คุณคือผู้โชคดี
อ้าวตายเลยควาย
หนูไม่ได้ควาย
ไม่ใช่หมายถึงมัน เดินมาหาพี่ทำไมหรือจะไฟ แต่ไฟไม่ได้นี่หว่ากูตายแล้ว
ไม่ได้ไฟ
เออไว้ เดินไม่ได้
อ่า
อุ้ยเงินเหลือสองร้อยเก้าสิบโดยอ่ะ
ฮะ
สี่ อ้าวเชี่ยมีย้อนกลับไฟ
เจริญนะจ๊ะ ลา